โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเจ็ด หมู่ สิบเอ็ด ถนนอดุลเดชจรัส ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ปัจจุบันมีนักเรียน แปดร้อย คน มีผู้บริหาร สาม คน ครูและบุคลากรอื่น ห้าสิบเจ็ด คน จากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน นวัตกรรมขับเคลื่อน มีองค์ประกอบ สี่ ด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ และได้กำหนดจุดเน้นในการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา เก้า จุดเน้น เชื่อมโยงกับนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน สี่ ด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านคุณภาพ ด้านโอกาส และด้านคุณธรรม และจุดเน้น ห้า จุดเน้น ห้า จี ในการติดตามการนำนโยบายและจุดเน้นสู่การปฏิบัติ โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ได้มอบหมายให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รับผิดชอบจุดเน้นตามภาระงาน มีผลการดำเนินงานดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง เร่งแก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทุกระดับ รวมทั้งลดความเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียนโรงเรียนได้ดำเนินการแก้ไขปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน ทั้ง onsite on hand และออนไลน์ทุกระดับชั้น ครูได้จัดเตรียมแผนการสอน สื่อ วิธีการวัดผล ประเมินผล สร้างห้องเรียนออนไลน์ ชี้แจงนักเรียนทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างทั่วถึง ในปัจจุบัน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ และได้ลดภาระงานของนักเรียน โดยจัดการเรียนรู้เน้นบูรณาการตามความเหมาะสม มีกิจกรรมชุมนุมที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความสนใจ เช่น คอมพิวเตอร์ ศิลปะ ดนตรี กีฬา อาชีพ และวิชาการต่างๆ จุดเน้นที่ สอง เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Platform โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานตามระบบ เอ็ม โอ อี Safety Platform ในการช่วยเหลือนักเรียน มีครูเวรรักษาความปลอดภัย คุ้มครองความปลอดภัยทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงด้านอนามัยและความปลอดภัยในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลเชียงกลาง ตรวจ เอ ที เค ให้คณะครูและนักเรียน เทศบาลเชียงกลาง ให้ความอนุเคราะห์ในการฉีดยาฆ่าเชื้อ งานอนามัยโรงเรียนดำเนินการรายงานยอดผู้ติดเชื้อในระบบทุกสัปดาห์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากนักเรียน ผู้ปกครอง และผู้เกี่ยวข้อง จุดเน้นที่ สาม ส่งเสริมเด็กประถมวัยที่อายุ สามถึงหก ปี และผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ รวมทั้งช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กพิการที่ค้นพบจากการปักหมุดบ้านเด็กพิการ ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โรงเรียนจัดทำประกาศและประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนทุกปีการศึกษา สำหรับเด็กที่มีแนวโน้มออกกลางคัน ครูประจำชั้นได้ติดตามและเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อป้องกันการหลุดออกจากระบบ ทำให้นักเรียนที่มีอายุตามเกณฑ์ และนักเรียนที่มีแนวโน้มออกกลางคัน ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึง จุดเน้นที่ สี่ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะและการจัดทำกรอบหลักสูตร รวมทั้งจัดระบบการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม ให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำกรอบหลักสูตรสมรรถนะเพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล ความฉลาดรู้ด้านสังคมและอารมณ์ สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมได้ จุดเน้นที่ ห้า จัดการอบรมครูโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ควบคู่กับการให้ความรู้ด้านการวางแผน และการสร้างวินัยด้านการเงินและการออม เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินครู โรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรในด้านการวางแผน และการสร้างวินัยด้านการเงินและการออม เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และจัดการประชุมหรือ พี แอล ซี เพื่อพูดคุยถึงปัญหาหนี้สินครูอย่างต่อเนื่อง จุดเน้นที่ หก ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียนทุกระดับ โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา จัดการเรียนรู้โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรม โดยใช้รูปแบบ Active Learning บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการสอนที่ผ่านการตรวจสอบ และมีรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย จุดเน้นที่ เจ็ด ยกระดับคุณภาพของนักเรียนประจำพักนอน สำหรับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่สูง ห่างไกล และถิ่นทุรกันดาร โรงเรียนมีคณะกรรมการดูแลนักเรียนประจำพักนอน จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ บูรณาการกับกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา คือ กิจกรรมปลูกสมุนไพร การแปรรูปสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม การปลูกผักปลอดสารในโรงเรือน การเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาในกระชัง การเพาะเห็ด การผลิตปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยไส้เดือน ทำให้นักเรียนมีองค์ความรู้และทักษะด้านการประกอบอาชีพ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีอาหารปลอดภัยไว้รับประทาน จุดเน้นที่ แปด มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ ผู้สอนและนักเรียนสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในทุกรายวิชาในรูปแบบรู้ใช้ รู้เข้าใจ และรู้สร้างสรรค์ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในทุกรายวิชา โดยเฉพาะวิชาวิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยี และวิชา ไอ เอส มีกิจกรรมแข่งขัน อี-Sport เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้ใช้เทคโนโลยีและใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ จุดเน้นที่ เก้า เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยการกระจายอำนาจและใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อสร้างความเข้มแข็ง โดยการจัดสรรกรอบเงินงบประมาณตามหลักธรรมาภิบาล ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้เล็งเห็นความสำคัญของการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยได้ดำเนินการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล วิเคราะห์สภาพองค์กร จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผล ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา บุคลากรมีความเป็นมืออาชีพ โรงเรียนบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ จาก เก้า จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เชื่อมโยงสู่จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ห้าจี โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง Gesture การแสดงออก ผู้เรียนทุกคนมีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ พอเพียง มีวินัย สุจริต มีจิตอาสา โรงเรียนจัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม รักความเป็นไทย มีจิตสังคม โครงการส่งเสริมนักเรียนให้มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี นักศึกษาวิชาทหาร และกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด จุดเน้นที่ สอง Glory ความมีชื่อเสียง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเกณฑ์ที่กำหนด มีความสามารถในการแข่งขัน และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนา โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และกิจกรรมส่งเสริมความสามารถและทักษะทางวิชาการของนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทำให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา นักเรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น นักเรียนได้รับรางวัลการเข้าร่วมแข่งขันรายการต่างๆ ทั้งระดับจังหวัดและระดับภาค จุดเน้นที่ สาม Growth การเติบโต ผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษา และได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีทักษะด้านภาษา ทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และการใช้นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ ครูวางแผนการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามมาตรฐานการศึกษา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์ เพื่อรับทราบปัญหาของแต่ละคน และนำปัญหาที่ได้มาหาแนวทางแก้ไข และดำเนินการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ผู้บริหารส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาตนเอง การทำผลงานทางวิชาการ เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้น การอบรมสัมมนาเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสิทธิภาพในสายงาน เช่น การอบรมการใช้โปรแกรม Google Meet Google Classroom Zoom Facebook และ ไลน์ ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หลังจากสอนเสร็จในแต่ละวัน มีการรายงานต่อรองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการโรงเรียน ส่งผลให้ครูและบุคลากร มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ จุดเน้นที่ สี่ Geography บริบทพื้นที่ด้านภูมิศาสตร์ สถานศึกษาจัดการศึกษาตามบริบทด้วยสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย มุ่งพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ มีการปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและการบริการ กำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน กำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จด้านสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยพิจารณาจากความพึงพอใจของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา จุดเน้นที่ ห้า ไกด์ไลน์ ผู้ชี้นำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน มีระบบบริหารจัดการ โดยใช้สหวิทยาเขตเป็นฐาน มีนวัตกรรมการจัดการศึกษา ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เน้นการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการ ใช้ธรรมาภิบาลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีส่วนร่วมกับสหวิทยาเขตวรนคร และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ในการดำเนินขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ที่เน้นการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านต่อไป จุดเน้นหนึ่ง แสดงออกบอกความคิด สุจริตจิตอาสาน่าเลื่อมใส จุดเน้นสองมีชื่อเสียงเกริกเกรียงไกร ยกระดับเด็กไทยสู่สากล จุดเน้นสามเติบโตตามมาตรฐาน รู้ทักษะรอบด้านไม่ขัดสน จุดเน้นสี่ภูมิศาสตร์สังคมตน บริบทหลากล้นล้วนแง่งาม จุดเน้นห้าผู้ชี้นำภาพสำเร็จ ปั้นเหลี่ยมเพชรปลุกศรัทธาท้าขวากหนาม ห้าจุดเน้นเป็นจุดน้อมพร้อมทำตาม รั้วดำเหลืองเรืองนามเนิ่นนานเนา